สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับเซลล์นุ่นนะคะวันนี้โชว์รูมซูซูกิพัฒนาการเรานะคะก็มาเปิดบูธอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 2นะคะเดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูรถกันนะคะเป็นตัวใหม่นะคะก็คือจะเป็นตัว Swift Sport เดี๋ยวพาไปดูเลยว่าเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวพาไปชมรถกันค่ะตัว Swift Sport นี้เพิ่มเงินแค่ 5,000 บาทนะคะคุณลูกค้าจะได้ อะไรมาเพิ่มเดี๋ยวพาไปดูกัน ชุดแต่ง มาพร้อมกับครีบฉลามนะคะแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าภายในนะคะของเราเป็นยังไงบ้าง Swift GL Sport ภายในค่ะ มาพร้อมกับห้องเก็บสัมภาระนะคะที่กว้างขนาดกว้างนะคะ พับเบาะได้ เดี๋ยวเราจะพับเบาะให้ดูนะคะ พับเบาะได้ขนาด ได้ปะ มาพร้อมกับไฟท้าย LED ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะคะก็คือจอง 2,000 จอง 5,000 บาทนะคะได้คืน 2,500 นะคะถ้าใครที่สนใจนะคะก็ทักไลน์หรือโทรหาหรือเข้าไปได้ที่โชว์รูมซูซูกิพัฒนาการ 22 นะคะวันนี้เซลล์นุ่นก็ฝากเจ้าตัว Swift Sport ไว้ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เขิน